เอ้ย จะมันมวนมีแต่พูดดีรอๆ
รอด้วยค่ะเจ
เมียฝรั่งค่ะ แต่งตัวจังซี่ก็เป็นเมียฝรั่งได้คือกันค่ะ
ผ่าหนูแน่
อืมมา
โอ้ยเมีย
เป็นจังไหนฮะ
สดสิได้ดอกว่าผัวฝรั่งก็ได้
เป็นหยังค่ะ
สู่ล่มสู่ตายสดสิได้ดีเจ๊ก็ได้
อิจฉาเจ
ผู้นั่นเว้าผู้นี้ก็เว้า
เออ
ไม่แย่นั่นทั้งเว้าคัก
ว่าว่า
ว่าลูกมึงได้ผัวฝรั่งคือว่าซื้อรถใหม่ลูกมึงได้ผัวฝรั่งคือว่าซื้อบ้านใหม่ลูกมึงได้ผัวฝรั่งคือว่าซื้อทองใส่ลูกมึงได้ผัวฝรั่งคือว่าซื้อเสื้อผ้าใส่เฮ้ยซุมนแตกที่เขาบอกไปชัว
เออ ซุ้มหยังก่อเจ
จากหัวมาละกูเห็นเขาเว้าในติ๊กต็อก
บอกไม่กันนะ
กูลืมแล้ว
ว่าแล้ว
สุคือซืนแท้สุเป็นจังไหนก็ว่า
อ๋อได้ยินข่าวว่าเขาเปิดประเทศแล้ว
เปิดประเทศ
เอ้า
เอาเปิดประเทศเขาจะเอาเปิดให้เล่นนี่ยังได้แน่ล่ะ
เพราะว่าจะเป็นมหรสพมาลาม
หมอละศพ จัดงานศพเลยจี
หมอ โอ้ยมาหอนละโซบการแสดงการอันพักพวกป่าอย่างกันหมอหลอกหมอลำเขาจ้างได้หมอลำซิ่งหมอลำเลียงต่อก่อนการเปิดประเทศเฮ็ดได้แล้ว
โอ้ย อ่าได้
โอ้ยหมอลำก็สิเล่นได้
yes
นอแตดกูนี่
เอาคือว่ายังงี้แม่คะ
จะสะคืนว่ามันสิเล่นได้
เล่นมือนี้มืออื่น
เล่นมือนี่มืออื่นก็สั่งปิด
ว่าแล้ว
ไม่ต้องห่วงดอกค่ะเจ
กูสร้างเว้ย
เออไม่ยังค้าบัดนี้เฮา
ทุกฉัน
เฮาก็เรื่องกิจการเฮาก็บ่ได้เฮ็ดมาโดนแล้วเดี๋ยวนี้เฮาก็ต้องเปิดรับ
แอน
ว่าจังไหนอยู่ค่ะ
คนแต่ตัว
เออ เอา
เอา
อีหยัง
สัวสัว
เอา
สร้างเขาไง
อีหยัง
โมแมนนะ อาจจะเป็นคนต่างประเทศหรือเปล่า
ห้ามของพ่อเดียม
นี่รอน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอนอันไหนเนาะค่ะ
ก็เฮ็ดติดป้ายรับสมัครหมอนวดก็เลยมาสมัครค่ะ
เอากูติดอยู่ใส่สัว
นั่นเด้
บ่แมนหมอลำขวัญใจแฟนๆต้น
กูคิดว่าสิติดเสือมันคือหวังมาไม่แท้
เจ้าคิดว่าสิติด
เออ
อุ้ยตายหากูมารู้เรื่องหนาแท้
เออติดกับติดนี่กูติดไปประกาศรับสมัครหมอนวดเพื่อที่มาต้อนรับแขกต่างชาติผู้ที่มาท่องเที่ยว
อ๋อ
เมืองเฮ้าสันเดชเดี๋ยวนี้
ตี
อืม
ไปเอิ้นเจ้าของร้านมาบอกน้ำในย่ายไป
เจ้าของร้าน สูไปกันเจ้าของร้านมั้ยไม่สู
โอ้ยกระจะของนั่นละ
เจ้านั่นล่ะแม่เจ้าของร้านอีภาคนี่
ฮะ
อย่าไปด่าเจ
เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งกันสมมติมีราศีเป็นเจ้าของร้านเลยบอกค่ะ
ใส่เจ้าของร้าน
เออ
กระเดียนนี่แหละค่ะ
เนี่ย
นี่ละเดียน
อันช่วงโควิดบริษัทเฮ็ดผมค่ะบริษัทเพราะว่าประหยัด
อันสองคนนางอยู่หันแม่นไผสนะ
กะลี
ว้าย
โอ้ว่าแมน
กะดีจังไหนหมอนวด
หมอนวดตีเออ
อันนี้หมอนวดค่ะ
โอ้หมอนวด
อันมันนี่ละพ่อได้ใส่อันอันช่วงโควิดบ้านมันบ่มีบ้านเมียซอง
ขี้ขาจังเลยว่าเป็นตะเบื้องก็เจ้าของร้านแท้
เอา
คนมีเงินเขาแต่งตัวจังสี่บอกค่ะ
คนมีเงินเห็นหยังกับว่าน่าเกลียดค่ะแมันป่าหียางออบ้านกับบ่มีผู้ใดว่าค่ะ
อ๋อ ไป
แม่กะเจ
ไปเฮ็ดหยังคือได้เงินคักได้เงินแน่แท้
เอากับผัวฝรั่งเลยเนาะ
ได้ผัวฝรั่ง
เออ
ได้จากคนแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสองคน
เอาไหลไปยังหลายแท้ป้าขนาดได้สองคนหมดลูกออกมาย้อนเตเสียอยู่ทั้งหนา
อืม
เป็นอย่างจังหวัดเจ็บ
กูก็ว่ามันกูเตียบคักอยู่เดี๋ยวมันคือบ่เข่าฉัน
หนูรักเกย์ให้
โอ้ยกูสร้าง
เจ สมัครงานเลยค่ะเจ
สมัครงาน
จ้า
ความสามารถมีอย่างแน่ค่ะ
นวดจับเส้นจับเอ็น
หูจักเอ็นบ่
หูจักจ้า
เอ็นเป็นแบบไหน
โกโดออกมาจ้าผู้เอ็นน้อยกะน้อยผู้เอ็นใหญ่กะใหญ่ขันผู้ใดอ้วนๆหาเอ็นกะบ่พอค่ะ
ว่าจังไหนแม่
เอาสูเคยนวดไหมสูเป็นหมอนวดเก่าแหม
เคยค่ะ
โอ้แต่
จะรับก็
คือเป็นสีของของดูเท
เป็นตาได้นวดบ่ค่ะ
กูล่องอีหลีได้สู่บางนั้นกูกับบ้านแต่เรื่องเนาะ
เอา
จากสินวดจะได้เป็นโล่งหรือบันนี้
ก็เป็นยังหรอกค่ะ
มึงสิได้มาไล่เดียวเท่านี้มึงสิมาไล่ที่สอง
สมัครงานนะคะ
อ้าวพอดีละหมอนวดขาดพอดีเออเอาล่องนวดอีนี่บังกันน่ะ
จ้า โอนวดอีนี่
นวดล่องบางก่อน
เออ สอด
ขอโทษค่ะเจ
มาจะไหนครับ
สอดโทษ
หนูพัฒนา นวดผู้ยิ่งค่ะ
ตอนนั้นนวดไผ่
หนูถนัดนวดแต่ผู้ใส่จ้า
เอาอันนี้คือทดสอบเออนั่นผู้ชายเร็ว
อันเรียกผู้ชายไหม
โอ้เออจังสี่ไข่แน่
โอ้
เดี๋ยวขอ
ยอีนี่กับว่าธรรมดาเนาะสู
ขออนุญาตจับเศษจับเอ็นก่อนค่ะ
เออ
โอ้ป้าโอ๊ยขอเศร้าจับแล้ว
แง่ ว่าท่านได้ป่ายนี่ผีกระสือ
นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
นี่บอสคำว่าน้อยลงหัวผักบัวลงเงามันตะเภาขั้วเกื้อน้อยหัวใหญ่มันน่ะ
อ๋อ
ให้กูสัมภาษณ์เนี่ย
จ้า
กระเทยจับของกันสูมีความรู้สึกจังได
ข่อยกะคิดอยู่ได้ข่อยมากะเทย
เออเป็นจังได
ป้าไอ้โจเจ้าใหญ่ปะนี่ติ
โอ้ยเออ
เป็นจังไดเป็นจะรับเขามาทำงานในร้านเฮาบ่
เอากะไข่กะไข่จากหนอยอยู่ดีค่ะเจ
ใครอยู่ดี
เอออันปวดอ้าตดแตกอีแฮ
ตัว
บอกมึงเอ้ยเศร้าเนี่ย
ใส่หัวใส่หัวแขกสิว่าต้องการเฮาเด็ก
เอาเอาเอา
โอ้ยกินฉี่มาเล่นติมาตดหมิ่นค่ะแท้
ตกลงตกลงเดี๋ยวกูรับไปสักก่อนเดี๋ยวแขกมาเลยต้องพิจารณาที่หลังเอารับไปสักก่อนนะคะนะ
ขอบคุณค่ะเจ
เป็นสาวจนเฒ่าบ่มีไผเอาเป็นเมีย มีบ่าวสับน้อยมาเฟียมาหาแล้วก็ไปจัง
แม่ยาย
สวัสดีค่ะเจ
สงสัยจะเป็นฝรั่งนะคะ
ไปจังไหนมาจากไหนล่ะแม่ยาย
มาสมัครงานเป็นหมอนวดจ้า
ป้าดแต่ยางเมียเฮียนสิยางเมียหอดบ่ฉันสมัครมาสมัครหมอนวดโอ
เป็น้ อีนี่เป็นทำเอ็นเขาเปียงให้อะ
เดี๋ยวกูถามนะเถอะ
ไม่หยัง
มึงสั่นบ่คือมึงก็เศร้าสั่น
ก็เป็นกะหรี่เพื่อแล้วเนาะก็อยากเป็นผู้เฒ่าน้ำมูเนาะ
กูละว่ามันคนเสียเฉนสั้น
ไม่ง่ายสินเจ้าคือเป็นเรื่องๆซื้อมาจากบ้านหมูข่อยตี
สินมึงนั่นแหละ
ไม่ไง
เออ
เจ้ามาหยังก็ว่า
มาเป็นสมัครเป็นสาวนวด
โอ้ยอย่าว่าสาวเท่ารุ่นนี้เนาะสัว
กูว่ามึงจับเอ็นมึงน่ะดีกว่า
คนรับสมัครหมอนวด
เอาบ่ได้ตี
เจ้าเนี่ยมีความสามารถบ่จับเส้นจับเอ็นได้บ่นี่
เออ
แต่แต่งานกับบ่ออกห้อยอยู่นี่
แมน
เฮ็ดเป็นเบิดสุอยางอะไรใช่เฮ็ดหยังเฮ็ดได้เบิด
อืม
ยุนี่สมัครหมอนวดเดี๋ยวไม่ได้สมัครหมอถ้ำเจ้าจะมาเห็ดประทวดเทียบแล้วแม่
เกี่ยวได้ยาย อันเว้ากัน
เจ้าของแห่งคือผีอีปอบ
มึงอย่าไปว่าให้เขาเบื้องหน้าเจ้าของนะอีกกึกมือ
บอกกันจะว่าจังเว้านั่นเนาะ เขาเว้ากันตรงๆเนาะ
อะหยังล่ะ
ว่านวดกับบ่นวดซื้อๆดอก
เฮ็ดหยัง
มันกับหาลังเทียมันก็มีนงมีนาบจังสินะ
เอาเอาโอ้ย
เจ้าสิสู่เขาไหวบ่ล่ะยาย
โอ้ยเลี้ยงนี่แม่สู่ตายลูก
แม่น
แม่หวันแม่มันมามากลูก
ตามราคาเหรอ
โอ้ยยังมีแนวมาอยู่ตีเท่า
ตามราคาเหรอคะ
รุ่นนี้สิเอาอยู่บ่
ปะนี่
หนูว่าต้องร้องให้นวดเบิ่งนะคะเจ๊
รับพิจารณาก่อน
ฮะ แต่ว่าก็เป็นเจ้าอยู่ดอกว่า
เป็นหยัง
รุ่นนี้คือจะบ่มีประจำเดือนคือจะบ่มีลูกให้เฮา <laughs> อยากดอก
นั่นล่ะเจ้าจังว่าได้เลี้ยงยาก
โอ้ตกลงเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคโอเค
โอเค นั่งเลยค่ะ
แม่น แม่นร้านสมัครหมอนวดบ่นี่ งามลมโชยมา เม็นแต่ดอกตีนเป็ด
โอ้ย
ห่วยห่วยอยู่ แม่นร้านสมัครอันรับสมัครหมอนวดบ่จ้า
ละ
โอ้ยยังประสายพ่อไง
ละ
เฮ้อ
มึงคือยางจังสี
เอาข่อยเป็นรอย
เอามึงก็เป็นรอย
ข่อยนวดจับผิดเส้นเจ้าของ
เอามึงมาสมัครลูกค้าสิมาตายสันติ
แต่กระชาเมมันแหละบ่เป็นพ่อกูเม
เอาไป
โอ้นี่บ่เก้ร้านนวดว่านั่น
ราศีบ่คือปานนั้นบ่ค่ะ
ว่าคืออยู่ค่ะ
อืมนี่ดานาคนมีเงิน
บ่เป็นราศีดอกนี่นะ
เป็นหยัง
ไปทางโกสัมพี่พุ่นละ มองลิงหลายๆว่านั่น
ไหนแบบให้แบบ
โกสุมทหารอีปอบ
ปติ
ว่าไปเนาะกูว่ามันจะอันคือจังตีมหาโพธิ์ให้
อัน ว่าสิมาสมัครเป็นอันอันผู้นวดฉันดอกจ้า
อันผู้นวด
จ้า
อันยางคือยางจังสั่นเนาะค่ะ
โอ้ยข่อยเป็นรอยแม่เอ้ย
เป็นหยังจังเป็นรอย
ยังจะแนวว่าว่าเป็นรอย
เอา
ก็จิบ
ใจเย็นๆค่อยเว้า ใจเย็นๆโอ้ยใจเย็นๆโอ้ย
อันอันไม่ไง
มึงเศร้าไห้ควันจังเว้า
อันอันก็
เป็นหยังจังเป็นรอย
ก็อาจจะเป็นรอยอันผัวทีม
อะ
โอ๊ยว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยเถอะ
เออ
พวกกูกับทีมเมื่อกันไม่เห็นว่ากูไปลอยผุ่นย่างเพื่อเพิ่มได้สบายผุ่น
เออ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 
เอา
แห้งกินข้าวแซ่บซ้ำ
พวก เออ
มันมาเป็นจังชัน
ทีมจังได
ผัวข่อยทิมมาแต่อันตึกสันซีผุน
ใคร
ตกเอฟลงมา
ก็ว่าเว้าให้ชัดเจนเนาะอีผีกระสือ
ก็เป็นตาตาย
เห็นว่านี่แขวหน้านี่ผัวก็เอาตะเกียบตีออกเวิร์ด
ไอ้แต่เก็บกินก๋วยเตี๋ยวนี่จี
ตะเกียบรถทิพล้อ
โอ้ย
อันว่าสิมาสมัครมีความสามารถพร้อมเด้ค่ะเว้าได้หลายภาษา
มีภาษาใดแน่
อันพม่าก็เว้าได้ทั้งเวียดนามหั่นนะ
พม่าก็บอก
เอาพม่าเข้าไป
เดี๋ยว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 
พม่านี่เวียดนามมันคนละฟังเลยได้สัว
พม่ากับเวียดนามมันอยู่คนละหม่องอีปอบ
เอาบ่
พม่าคือไปทางเวียดนาม
เออเวียดนามนั่นแหละพม่าบ่แม่น
เขาเอาได้หลายภาษา
กะเซียมันละปังละเวียดนามมันก็โค้งไปใช้พม่านะตัว
ฮ่า
อ้าว
โต๊ะตึง
มึงสิเว่าพม่าให้เวียดนามก็ว่า
เวียดนาม
เวียดนามเอาลองเบิ่งดูตัวเขียนเวียดนามมา
โต๊ะตึงฮานอย
เออ
เด็กเด็กอย่างเดา
เออ
เดาท่าจ่ามีแหงโดน
เออ
เดาเดโดนเมียก๊อกดาก
เออ
เด็กหน่อยเด็กดากเขาเสียกจำบักจำแกน
เออ
นั่นเห็นบ่
โอ้ย มุกนี่เข้าร่องน้ำซี่ไปตะโดนแล้วอีปอบ
คิดว่าออกสรุปรับบ่นี่เก้
โอ้ยเขาเสียวอยู่บ่สัวสุจังได้บ่มูจังสิ
แล้ว
บ่แล้วเจ้ไปตะย่างล่มให้ข่อยว่า
โอ้
เอาแท็กซี่ใส่อีหลาจะมาสมัครหมอนวดทอ
ย
ไปเฮ็ดหยังคัน
ไปขายนมเปรี้ยวอยู่ไฟแดงพุ่นไป
บ่ขอยยันยัน
ไหว ไหวลงตามๆกว่าไปตะเบิงอยู่เด้รถจอดได้สิมันก็สวัสดีค่ะ จังสิแม่
กูว่าบ่แม่นมันและล่ะ
ถือน้ำเปรี้ยวไปหาลูกค้ากันที่อยู่จังซี่ตัว
เขาบ่ลอยปานนั้น
เอาที่
ยามหนับดิ
คักแท้ดอกกันสอนคนคน
ก็เธอเดินเข้ามาทักว่าฉันน่ารักหูฉี่หูฉี่
เอานางสะก่อนเดี๋ยวจะเมียส่ง
เธอถามฉันหนักกิโลเธอดูคลิปโพแล้วคิดเอาสิ เธอชวนฉันไปเด้ากันอยากบอกดังๆไปสิไปสิต้นเหตุทั้งหมดสาเหตุทั้งหมดฉันเป็นกะหรี่ใช่ไหม โอ๊ย ได้ยินข่าวว่าอีเฉินมันเปิดร้านนวด <laughs> ได้ผัวเกาหลีกับผัวจีนลูกเครื่องผสมกันก็เลยสิพาผัวมาอวดฉันดอกเชิญ
เอว
เชิญเอ้ย
อันไหน
เอาโอ้ย อีหามึงเอ้ยกูว่าแม่นทาดห้างที่สนอก ยืนจังไดจะเฮ็ดกึกเบือกกระดอกกระเดียเท่านี้แม่
คนมีเงินจินจังไดก็ได้ตัว
เปิดละติค่ะเปิดละติเปิดละติเปิดละติค่ะเปิดละติ
บ่ท่านได้เปิด
เอามานัดเปิดแท้
ที่ปิดมือ
คือว่าจะสีดอกเฉิน
ว่าจังไดหมอ
ท่านมีหมอนวดบัสันเด
ไผนั่นน่ะ
เอานี่ผัว
ปลาค้นใสเนี่ย
คนเกาหลีกับคนจีนลูกเทิง
โอ้ย มาคือทางขามน้ำโขงไปทางนั้นเถอะเนาะ
ไปทางไหน
<laughs> ทางหนองคาย
โอ๊ย ต้องว่าภาษาเกาหลีมันค่อยสิรู้เรื่อง
เว้ากันนะ
จะไปบึงก็ดู
เออ
อย่าไปบึงก็ดู
ฮะ
เอา
เนี่ย
อย่ามาปิดกันนะ
ภาษาเกาหลี
อย่ามาปิดกันนะ
ฮะ
ภาษาเกาหลีมันคือไก่ภาษาเฮียบ้านกูแท้คือจังไม่ใหญ่อยู่ข้างบ้านเว้ากันแท้
ภาษาเกาหลี เออ เดี๋ยวตึกกันดู บักกะโดแต่ว่า ภาษาแม่ง
อ้ามาเพ มหาฮิโตโต
เออ
ไม่ยัง
ภาษาจีนมันกับเบาหลู่เรียงคือกันมันเป็นโลกเคิง
ดี
อืม
ใช้ว่าเวิร์กันน่ะ
อิโนฮิซันโตโก
ไม่ยังเกาะ
อิโนฮิซันโตโก
ก็ชัดๆดู
เอาภาษาจีนมันต้องเว้าเสียงไง
ที่
หมอยโจโก
เออ
หำจุ่มกึม
เออ
เลี้ยวสิวติว
เออ
สิวหัวจ้า
เออ เอา
ลูกรอรออย่าผลัก
ผัวใบ
มาบ่แม่น
ผัวเป็นใบ
บ่แม่นมันเบาเล่นเอ้ย
ไป ไป
เฮ้ย
ไป
หยอกเนี่ย
ไปไหน
บ่แม่น
อาจารย์ นั่นหวังว่าตัว
ไปแม่ยา
ไปไปไปเอา
ขายหน้าขายตากูบังฮานี่ก็ได้
เอาไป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 
รูปรอย่างดี
โอ้อีนี่สีเมือง
เศร้าแน่
โอ้
มันอยากนวดแล้วมันว่าหนน่ะ
เอาเอาเอา
โอ้ยมาแซนด์วิช
นวดผู้ละคนให้เบิ่งเนี่ยมันสิเป็นยังไง
เอามาเลือกเลยมาเลือกเลย
ต้องนอนมังนี่เตียงอยู่นี่ติคะ นวดดีๆเด้อค่ะเด้อเอาเลี้ยงแถวกันผู้ใดตีนวดก่อน
เออ สิลงหนวดก่อนอ่ะนอน
โอ้ย มานางพี่มึงที่สองอีงัว
นอนนอนนอน
กูคักคัก
อะไรคะพี่ คุณพี่คะสิมาเลือกหนูเป็นนวดบอกค่ะ เขิน เขิน
โอ้ย
พี่ก็ได้เขินนะพี่นะ
ว้าย
อ้าวหามเลย นอนลงโอ้ยเตียง
เอาคือลม
ลูกลูกเมลาบอลได้เหตุงานอยู่แหม
หามึงเอ้ยแหงลอยสิลอยตืม
อีหานี่กะนางบ่เบิงเตียงเบิงโต๊ะ
แม่หนูก็บ่เห็น
เจ๊ขาอีลอยตกเตียงคือสินวดบ่ได้ดอกให้หนูนวดก้อนหมูเนาะค่ะเจ๊
บ๊ายบาย
เอา
เนาะ
สินวดก้อนตี
หนูมาสมัครก้อนให้หนูนวดก้อนเนาะค่ะเจ๊
เอาอันนั้นเจให้สิทธิ์นั่นเดียวนี่
เจ๊หมูหนูอยู่ก้อนแหม
โว้
ใส่บังกันนะ
ป้าที่หอดไหวคู่พร้อม
โอ๊ยกูมาท่านนวดอยู่
สู้เขาสู้เขา ว้ายว้ายมันทาอย่างนั้นนะว้าย มันนวดเป็นตาสร้างแก
นวดจังไหนจังเอาหน้าไปใส่ของเขา
เดี๋ยว
มันเป็นยัง
ไปซื้อน้ำพลลิตมาล้างจากขวดเนี่ย
มันเป็นยัง
ไปยัง
ขม
อีหาขวามึงมันหักกระโลกเชียงมา
เออ
จังไดจักไปนวดท่านั่นปากมึงบ่สีกเลยตีฮะน่ะ
เป็นหยังจังว่าเขาของน้ำเพื่อเคียงบิน
มันฟาว
กะสิเฝ้าโพส
โอ้ยบ่ผ่านดอกค่ะผู้นี้บ่ผ่านแบบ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 
นี่
ฮะ
โอ้บ่ถือใจพะนาเอาผู้ใหม่
โอ้เอาผู้ไหมเอาล้อมันกันนะผู้ใดล่ะ
เอาผู้ไม่ตี
ให้เรียกให้เรียก
เอามาหัวสั่นคือแตนแท้ นวดไหวบ่นะบัดนี้ โอ้
เอาท่าเบสิก
ยกขาพร้อมเฮ้อ
นวดฝ่าเท้าเอานวดไว้ไว้
ไม่ไงไม่ไง
ไว้
หาหมกมึงเอ้ย
ไม่ไง เจ้า
ปาดไม่แย่หานี่ว่าธรรมดาจึง
ได้เด็ดได้เด็ดได้เด็ด
คือดีแท้ล่ะ
โอ้
จะเป็นพระกัน
ยเนาะ
โอ้ยกันหนวดวับพานให้นอน
นวดบ่เป็นก้าวเป็นสร้าง
โอ้ยผัวข่อยบ่เอาแล้วมันเจ็บดากมันมา
ว่าเอา
นวดจังไหนจังนวดจังสิ
เอา
ก็ไปจังสิสิไปนวดร้านอื่น
โอ้ยบ่ได้
อัน
ร้านอื่นบ่ได้เปิดเด้
เอาบ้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 าบูบู
เอาเอาเอา
บ่มันบ่เอามันมา
เหลืออยู่อีเดียวไม่ได้นวดน้ำมู
กูว่าท่านได้
ผู้ใด
นี่อีลอยนี่
นวด
เว้ยบ้าบ้า ว้ายมันบอกว่าบอพนะ
บ่ได้
เดี๋ยวต้องนวดจังไหนก็ต้องนวด
มึงคิดว่าเขามาแล้วมึงสิออกไปได้ง่ายติ
เอามาให้เทบัดเนี่ย
เออ มานอน
พวกกูมาเหตุงานเด้อ
เนี่ย
มานอนลง
เนี่ยก็สิได้นวดตัวก็เป็นจ้าใจเย็นๆเดี๋ยว
เออขันบ้านนวดมึงได้สั้นใบตายตอน
ใจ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 
บ้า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 
นี้ละ
ใจใจเย็นลูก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 
ลาไปนวดละ
เออเออไปลูกไป
อย่านวดถือเส้นเดามันเด้อ
เอาตาย
โอ้แขนแขนถือ
สาธุ เออ
เอาเอาอีลอยเอา
รวมลง
เออ
ตายตาย
มาเนาะ
นวดง่ายบ่เนาะบัดนี้
อันนั้น
สาธุแม่เป็นอีหลีนะแม่
เอานวดจังไหนจังนวดจังสั่น
นวด
เอาแม่นวดหรือสิโจกดินตัวนี้
มันเห็นหยังน่ะสัว
นวด
มันคือเป็ดแทนเปียกบักหอยเถอะ
โอ้ ยไม่ได้นวด
นวดจากเทียนี่ห้าขวามึง
อันนั้นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาถือเส้นเด้าแล้วมาถือเส้นเด้าว้ายถือเส้นเด้าได้แล้ว
โอ้ถือเอ็นแล้ว
เอา
ละ
บัตรคุณ
ละ
ฮะ
เขาไปแล้ว
บัตรกุนวัดคือมาถือเส้นเด้าคือถือเจ๊ตีน
เอามันลำเอียงได้ดิ
เอามึงเข่าเมียมึงสิว่าเราซัดจังไหน
เอาเอามันลำเอียงได้ดิล่ะ
ไปไม่ไงมา
เอา เอามึงกะลอยติ
บ่ได้ลอยกูเท่าอีปอบ
ขอบคุณค่ะ